เดี๋ยวเปิดเครื่องฟังเสียงกันดูนะครับ ก็จะเสียงนุ่มนวลเนี่ยคือเบาๆ ครับติด สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้แนะนำโต๊ะเลื่อยอีกสักตัวหนึ่งซึ่งเป็นเหล็กหล่อเลยนะครับ12 นิ้ว 3 แรงนะครับแล้วก็ขับด้วยสายพานเสียงจะเงียบนะครับแล้วก็ หลายท่านถามมาว่ารองรับใบ Dado ไหมรุ่นนี้มาแล้วครับรองรับใบ Dado เซาะร่องได้ถึง 20 มิลหรือว่าจะเล็กกว่านั้นก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเปิดราคาเลยนะครับมารับหน้าร้าน 25,500 ส่งให้ 27,500 ลดไปเลย 2,000 ถ้ามารับเองนะครับ สำหรับกล่องเนี่ยเขาจะให้ไป2กล่องนะครับกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องรั้วยาวหน่อยนะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็นตัวเลื่อยนะครับอันนี้ผมหงายท้องมาดูนะครับตัวนี้เป็นหน้าโต๊ะเดี๋ยวเราเอาประกอบขาก่อนแล้วเราเอาตัวโต๊ะ ประกอบเข้าไปนะครับแต่ว่าให้ท่านดูด้านล่างอันนี้ครับเนี่ยสวิตช์ก็จะมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเป็นเหล็กหล่อเลยนะครับแล้วก็เป็นสายพานเดี๋ยวจะขับ แล้วตัวนี้จะเป็นมอเตอร์มาให้ลูกหนึ่งเดี๋ยวเราประกอบดูก่อนแต่ว่าอยากให้ท่านเห็นข้างในว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงเนี่ยฮะไปเป็นเฟือง อันนี้คือปรับเอียงใบนะครับหมุนด้านข้างนะครับเป็นเฟือง แล้วก็อันนี้ใบขึ้นลงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อันนี้เราจะเห็นว่าเพลาเขาจะเป็น5/8นะครับแล้วยาวๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเน้นไปทางขับสายพานนะครับแมนนวลเขานะครับตัวนี้แล้วก็ใบตัวนี้เป็นใบ12 นิ้วนะครับรูเนี่ยเขาจะให้เป็นรู5/8ไปซึ่งดูรูเล็กนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้เป็นแหวนไปด้วยเผื่อท่านใดที่ไปซื้อใบรูเพลา30 หรือ 25.4 เนี่ยจะได้ใส่แหวนได้นะครับหรือว่าใบในใบเนี่ยเขาจะให้ไปนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นกลุ่มพวงมาลัยปรับเอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นลงตัวนี้ก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะให้เป็นเหล็กหล่อมาด้านข้างของปีกเลื่อยเดี๋ยวเราประกอบดูก่อนนะครับอินเสิร์ตจะให้มาสำหรับใบ Dado ได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นใบธรรมดาใบของเขา12 นิ้วนะครับเดี๋ยวค่อยประกอบกันแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันว่าพอประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับวิธีการประกอบนะครับเราประกอบขาขึ้นมาก่อนนะครับพอประกอบขาเสร็จเราก็ตั้งลำตัวขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่แผงเหล็กด้านข้างที่เป็นเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็ใส่รั้วซอยนะครับหน้าหลังเข้าไปนะครับเสร็จแล้วด้านหน้าเราก็มีมอเตอร์เราก็ใส่มอเตอร์คล้องสายพานนะครับใส่ตัว cover นะครับ สำหรับตัวนี้อย่างที่บอกนะโต๊ะเหล็กหล่อแล้วก็มอเตอร์3แรงตัวนี้จะน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ118 โลนะครับทั้งหมดเลยเดี๋ยวดู dimension ภาพรวมๆครับตัวนี้ อยู่ที่1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตรแล้วก็ หน้าจดหลังประมาณ1.20 เมตรนะครับแล้วก็ความสูงของโต๊ะนะครับอยู่ที่88 เซน87 เซนนะครับสำหรับการขับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกตัวนี้เป็นสายพานรุ่นนี้เคยเอามาทีนึงแล้วแต่ว่าลูกค้าเคยบอกว่ามันก็ใช้ดีนะคุณนุชิตมันบึกแล้วก็ถึกทนดีแต่งานมันอาจจะดูไม่ถึงกับเนี้ยบแต่ว่ามันความทนมันดีครับเนี่ยฮะมันจะมีลักษณะของการดึงด้วยสายพานนะครับแล้วก็ cover อย่างเงี้ยเวลาเปิดมันจะลดการกระชากด้วยการเนี่ยฮะสายพานมันจะ ช่วยลด แรงจากมอเตอร์นะครับแล้วเรามันก็จะหย่อนลงมานะครับครับส่วนรั้วนะครับด้านหลังตรงนี้ถ้าเกิดล็อกก็จะเป็นลูกเบี้ยวนะครับแน่นนะครับปลดล็อกแต่ตรงนี้ก็อาจจะมีปรับละเอียดได้ครับกดนิดนึงนะครับเนี่ยฮะนิดนึงขยับนะครับ มันเป็นเฟืองนะครับ สำหรับรั้วด้านหน้าตรงนี้เขามีล้อวิ่งนะครับมันก็จะลื่นไปอย่างนี้ขนาดไปอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวดูสเปคของเขาก่อนครับก็คือเป็นรุ่น12นิ้วนะครับแล้วก็เป็นไฟ220โวลต์ก็คือไฟบ้านเราเนี่ยครับ3แรงหรือว่า 2,200 วัตต์นะครับตัดสูงสุดเลยนะครับ ตีซะว่า105มิลก็ตีซะว่า10เซนโดยประมาณนะครับแล้วก็ถ้าเอียง45ก็7เซนโดยประมาณครับเดี๋ยวให้ดูใบเนี่ยครับเนี่ยก็จะขึ้นไปได้สูงเลยครับก็สูงได้4นิ้วเต็มเลยนะครับเกินนิดหน่อยด้วยนะครับตัวนี้ตัวกาดฝาครอบนะครับตัวนี้ ถ้าท่านจะถอดออกก็คือถอดตัวนี้ออกได้นะครับ แต่ว่า Living Night แนะนำก็อย่าถอดออกนะครับตัวนี้ insert นะครับเขาจะให้ตอนที่เป็นใบเดี่ยว12นิ้วนะครับแต่ถ้าเราใส่ใบ Dado นะครับเขาก็จะให้ใบร่องกว้างมาให้อีก insert อีก1อันนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องฟังเสียงกันดูนะครับ นะครับก็จะเสียงนุ่มนวลเนี่ยขึ้นเบาๆครับติด ครับสำหรับรั้วซอยเขานะปกติเนี่ยก็62 63เซนโดยประมาณได้เลยนะครับแต่ถ้าผมขยับรั้วออกมานิดนึงนะฮะเนี่ยเกือบสุดตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะซอยได้ถึงตีเท่าว่าอันนี้นะครับ77เซนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองผ่าไม้กันดูนะครับ ใบลงสักหน่อยนี่ครับรั้วก็ลื่นดีนะครับเนี่ยฮะเลื่อนมาถ้าเท่าไหร่แล้วก็ล็อกก็คือเป็นลูกเบี้ยวครับกดได้เลย แน่นหนาครับ ครับเนี่ยครับเวลาผ่าไม้หรืออะไรก็ดูแล้วเบาๆดีไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าไม่นั่นอะไรก็เปลี่ยนใบได้นะครับเปลี่ยนใบดีหน่อยแถมไปอาจจะไม่ค่อยถึงก็ดีมาก แผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะครับสบายเลยนะครับล็อกเนี่ยนะครับไปเลยนะครับแผ่นเนี้ยเพราะว่าน้ำหนักโต๊ะเนี่ยได้สบายนะครับตัวนี้หนัก100 กว่าโลนะครับเดี๋ยวเราลองตัดงานกันดูนะครับอันนี้ผมใส่ไม้เสริมรั้วนะครับ อย่างเงียบๆนะครับ ครับสำหรับรั้วตัดหรือว่าท่านจะใส่ถาดตัดช่วยอย่างเงี้ยในร่องเนี้ยก็ได้เลยนะครับ ครับสำหรับด้านล่างเนี่ยนะครับนะฮะสำหรับเดือยหรือว่าเพลาเขาเนี่ยจะเป็นเพลา5หุ่นนะครับเห็นไหมฮะจะมีความยาวก็คือใส่รองรับใบ Dado ได้นะครับใบ Dado ก็คือจะมีใบหัวท้ายเก็บนะครับแล้วตัวใบไส้ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับควักเนี่ยนะครับรูเพลาก็จะ 5/8 นะครับ ครับถ้าสนใจก็มีจำหน่ายที่ไทยคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ